ปั่นเครื่องเองผสมเอง
อันนี้หัวปลานิลเนาะ
หัวปลานิลค่ะใช่
ขนมจีนน้ำยา
น้ำยากะทิใต้
ใต้ น้ำยากะทิใต้
ใช่
อันนี้เส้นขนมจีนนะคะ
เราไม่กลัวเมียนะพี่
ขนมจีนไทยอีสาน
เราบอกกลัวเมียนะ
อืม ผักก็ผักสดๆนะคะ
ผักสดค่ะใช่
เออตำมะละกอก็ตำเองค่ะอันนี้ดักแด้คั่วดักแด้ค่ะ
อืมทุกอย่างเองหมดเลยค่ะ ค่ะเอามาแปรรูปใหม่ค่ะ
คั่ว ดักแด้ทรงเครื่อง
ทำเครื่อง
มีมีใบเตยด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ทอดหมูอ่า อ่า
สูตรสูตรก็ทำเองเหมือนกันค่ะหมักเองอะไรเองเหมือนกัน
พริก อ่าสุดไหมคะ อ๋อพริกไทยใช่ไหมคะ
เป็น
กระเทียม
หอมกระเทียมนี่
อ่าหอม
หอมกระเทียม
แหละค่ะ
หอมกระเทียมพริกไทยโอ้น่าทานมากเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมสุดยอดเลย ถ้าไม่ <coughs> ไม่เดินทางไปปักใต้ไม่ได้กินนะคะ แต่วันนี้อ่าพี่
ค่ะ
มาถึงที่
น้องชาวใต้
ครัวไทย
ยกครัว
ยกครัวมาเลยค่ะยก
ยกครัวมาถึง
ครัวไทยปักใต้มา
ครัวมา
อืม
ถึงที่
มาถึงที่กาฬสินธุ์เลยค่ะ
ใช่มาถึงภูไทยเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากนะคะอ่าขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ เลย
ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวไปกินที่ใต้นะคะเดี๋ยวจะ
อ่า
ไปถึงถิ่นค่ะ
ทำ ไม่จะทำแกงส้มปูให้กิน
อ๋อแกงส้มปู
อ่าแกงส้มปูดำ
เนาะ
รับสักจานเลยไหมคะ
แม่ครัวหัวป่า
ค่ะนี่ค่ะนี่อ่าเสิร์ฟค่ะเด็ก
ค่ะค่ะ เสิร์ฟค่ะ เด็กเสิร์ฟ
เออขอบคุณมาก
เด็กเสิร์ฟ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ลองลองสักหนึ่งนะคะ จะได้รู้รสชาติ
ค่ะ
อันนี้เขาเป็นลูกผสมนะคะใต้อีสาน
ลูกครึ่งค่ะลูกครึ่ง
โอ้
ลูกครึ่งประกวดนางสาวไทยไม่ได้เนื่องจากว่าส่วนสูง
ค่ะ ยังหาใบสูจิบัตรสูจิบัตรไม่เจอ
สูจิบัตรไม่เจอแล้วก็ส่วนสูงไม่ได้
ค่ะ หลายเรื่องหลายเรื่อง
แต่หน้าน่ะออกไปทางใต้เยอะเลย
ขาดคุณสมบัติไปหลายข้อผิวก็จะสีน้ำผึ้งหน่อย
ใช่ค่ะ คือเข้มข้นค่ะ อ่า เป็นคนผิวผิวสีแทน
อ่า อันนี้คือกาแฟบวกนมค่ะ
สีดำมาแทนสีขาวสีขาวมาทำเอ่อสีแดสีแดงไปเลย
พูดว่าเพิ่นได้อั่นเว้าเนาะขอบคุณมากค่ะโอ้น่าอร่อยจังเลย น่าทานมาก อืม อืม